ดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก้า เอฟ ซี ใหม่จ้า ในในหม้อหุงข้าวน้อยๆนี่แม่ติ๋วก็มีซอยหอมแขกสามหัวนะคะ โอ้ อันนี้ลืมซอยค่ะ ซอยหอมหอมแขกใส่สามหัว แล้วก็พริก พริกเขียวจ้ะ ใส่สามเม็ดเป็นเป็นซอยเป็นลูกโดดเด้อค่ะ วันนี้ยายติ๋วจะพามาหมก อาหารชั้นสูงจ้ะ หมกไข่มดแดงจ้ะ แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยสองฟองนะคะ เอาวางไว้นี่ก่อนค่ะ ไข่มดแดงค่ะ สามร้อยนะคะ ถุงละร้อยเป้งๆเลยค่ะ ยายติ๋วแช่เย็นไว้เนาะ ยายติ๋วก็ตำเครื่องหยาบๆเด้อค่ะเด้อ โขลกเครื่องหยาบๆค่ะ โขลกเครื่องหยาบๆ อันนี้ยายติ๋วล้างแล้วก็ใส่แช่ฟิตไว้เด้อค่ะ นี่ยายติ๋วก็จะเอาออกใส่จ้ะ เห็นปะคะ งามงามจ้ะ อืมใส่ฟิตไว้ อันนี้ยายติ๋วออกมาจากฟิตล้างแล้วนะคะ ล้างแล้ว จะทำความสะอาดแล้ว คือพร้อมทำกินได้เลย นี่ค่ะ ไข่มดแดงสามร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นปะคะ อืมเยอะไหมคะ เครื่องหม้อเลยค่ะ ครึ่งหม้อเลยนะคะ จ้ะ มาเครื่องปรุงเฮากับมามาปรุงกันค่ะบัดนี้เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆเฮ็ดตามที่ว่า ไอ้หอมแขกก็ยายติ๋วจะใส่นี่ต้นหอมผักชียายบ่มีเด้อค่ะเด้อบ่ได้ไปตลาดค่ะอยากกินค่ะ นึกอยากกินก็เอาออกมาเฮ็ดเอาเก็บหาหอมหาหยังใส่แทนกันเอาได้ค่ะ นี่นะคะ ที่ตำนี่มีหัวสิงมีตะไคร้นะคะ ไม่มีข่านะคะ มีตะไคร้ มีหอมแขก มีพริกนะคะ มีกระเทียม ใบมะกรูดจ้า โขลกหยาบๆนะคะ อืมเฮ็ดแบบบ้านๆกินด้วยจ้า จะจะหมกนึ่งนะคะ ที่จริงยายติ๋วว่าจะหมกใบตองว่าซั่นโง่เง่หาตอกบ่มีจ้า อ่าโคกเอาไว้นี่ก่อน มาใส่เครื่องปรุงกันจ้า ผงนัวค่ะ ผง ผงวิเศษค่ะ ผงวิเศษ ครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าไข่มดแดงครึ่งกิโลค่ะ ปลาร้านัวแม่ติ๋วนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ปลาร้านัวแม่ติ๋ว หนึ่งทัพพีนะคะ นี่ ปลาร้านัวแม่ติ๋วหนึ่งทัพพี แล้วก็มีผงวิเศษอีกอันที่สองค่ะ ผงปรุงรส ใส่ใส่เบิดทุกอย่างค่ะ แต่ว่าบ่ใส่หลายค่ะ ยายติ๋วทำกับข้าวไม่ใส่เยอะจ้า ครึ่งช้อนชาค่ะ ผักอีตู้นี่ก็เหลือตู้เย็นเด้อค่ะ <laughs> ไปคนในตู้เย็นได้ซ้ำนี่ค่ะ ผักอีตู้ได้ซ้ำนี่จ้า แล้วก็น้ำปลาจ้า นี่ค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งทัพพีใหญ่ค่ะ คนค่ะ เป็นน้ำแข็งอยู่กับคนเด้อค่ะเด้อ คนเขาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องหม้อเลยจ้ะ ยายติ๋วเฮ็ดไว้แล้วยายติ๋วก็จะแบ่งใส่ถุงไว้อุ่นกินเด้อค่ะ ตอกไข่ลงเลยค่ะ เราทำกินเองนะคะ ทำแบบบ้านๆค่ะ อยากกินแบบใดก็เฮ็ดกินเลยค่ะ ไข่บ้านยายติ๋วแดงดีเด้ คน ผู้ใดกินดิบก็ซีมได้เด้อค่ะ แต่ยายติ๋ว <laughs> บ่กล้าซีมค่ะ คนเลยนะคะ ธรรมดาถ้ามีใบตอง เออ เอาตองมกเด้อค่ะ ตองมก ถ้ามันเอาตองมกนี่ยายติ๋วก็จะเฮ็ด สี่หรือห้ามกจ้ะ นะคะ หอมขนาดจ้ะ หอมเครื่อง เครื่องเทศค่ะ เห็นไหมคะ เป็นตาแซ่บบ่ บัดนี้เราก็เด็ดอีตูใส่เลยค่ะ อีตูยายติ๋วก็ล้างแล้วเด้อ เด็ดคุณตูใส่เลยค่ะ ถ้ามีผักชีลาวใส่แห้งหอมค่ะ สมมติท่านท่านเฮ็ดกลางเว็นเนาะ อันนี้ยายติ๋วคิดอยากก็เลยเฮ็ดกลางคืนนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดยามมื้อแลง เฮ็ดแล้วก็จะอุ่นข้าวเหนียวกินค่ะ ฮ้อนๆ แต่ถ้ามันยาวเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็อยากให้เห็นเนาะค่ะเนาะ เออ เอา เอาจนสำเร็จพู้นละ มันดำบ่ซื่อเด้อค่ะ มันบ่ได้เน่าเด้อจ้ะผักอีตู มันซ้ำตู้เย็นค่ะ ยายติ๋วเอานั่นมาไว้ใส่อ่อมจ้ะ บ้านยายติ๋วก็ขายแกงอ่อมด้วยนะคะ แกงอ่อมแกงเห็ดค่ะ อาหารตามสั่งนะคะ เออ นี่ค่ะ ยายติ๋วก็เฮ็ดไว้ ให้เบิ่งนะคะ นี่ ใส่ไว้เลย คนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วยายติ๋วจะไปนึ่งนะคะ จ้ะ คนเลย ของของของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รู้สึกว่ากลิ่นมันจะนัวพอดี นะคะ เพราะว่ายายติ๋วโขลกพริกแกงยายติ๋วกะ ใส่อันนั้น เกลือไปนำจ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายติ๋วจะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งมาเฮ็ดให้เบิ่งตอนสุกตอนกินยายติ๋วเอาไปนึ่งก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า มาหมกหม้อไข่มดแดงกับแม่ติ๋วจ้า นี่ค่ะ มากินนำแม่ติ๋วเด้อเดี๋ยวแม่ติ๋วจะเฮ็ดคลิปกินอยู่จ้า ไปนึ่งก่อนจ้าบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ